สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง บิ๊กตู่บอกก็แล้วแต่ ปมขั้วรัฐบาลเดิมช่วยเพื่อไทยตั้งรัฐบาล แต่ต้องไร้ก้าวไกล เผยโผทหารยังไม่ได้ทำ ไม่รู้ทันรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ ต้องดูทิศทางการเมือง เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กระทรวงกลาโหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานการประชุมสภากลาโหมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงการจัดทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ายังไม่ได้ทำ เมื่อถามว่าจะนัดเมื่อไหร่ และทันในรัฐบาลชุดรักษาการปัจจุบันหรือไม่ นายกกล่าวว่ายังไม่รู้ ยังต้องดูทิศทางทางการเมืองเขาสิ เขากำลังตั้งรัฐบาลกันไม่ใช่หรือ เมื่อถามว่าห่วงเรื่องการชุมนุมหรือไม่อย่างไร ที่มีดาวกระจาย พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าว เมื่อถามต่อว่าดูเหมือนขั้วรัฐบาลเดิม ออกมายื่นมือช่วยพรรคเพื่อไทย พร้อมร่วมรัฐบาล แต่ไม่เห็นด้วยกับพรรคที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นายกกล่าวว่าก็แล้วแต่ก่อนเดินทางกลับออกไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด